Welcome to channel Uranians Scarlet.
คลิปนี้ก็คือ Gift A Love ก็คือการมอบของขวัญความรักดีๆให้กับตัวเราเองนะครับ คราวนี้เนี่ย คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของชาวราศีกุมภ์ สำหรับชาวราศีกุมภ์คุณดูคลิปนี้และชาวราศีสิงห์ชาวราศีพฤษภ ชาวราศีพิจิกคุณดูคลิปนี้ได้นะครับ จะเกิดเหตุการณ์ขึ้นกับคุณ 100% และ สำหรับ ผู้ที่มี ดวงดาวเช่นดาวอังคารดาวพุธอยู่ในราศีกุมภ์คุณดูคลิปนี้ได้นะครับ เหตุการณ์ก็จะเกิดขึ้นกับคุณ 50% บวกลบนะครับ ทีนี้เนี่ยวันที่ผมเห็นสมการนะครับ ก็คือวันที่ 27 เดือน 10 2563 ก็คือ 27 เดือนตุลานะครับ เจอสมการตัวนี้นะครับ จุดเมษศูนย์รังสีกับจุดเจ้าตาอาทิตย์เท่ากับจุดเมษ ความหมายมันจะแปลว่าการพบปะกับผู้คน บุคคลหลากหลาย สิ่งที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันเรา คือสมการนี้ก็เป็นสมการที่ดีนะครับ คราวนี้เนี่ย จุดที่มาสู่รังสีเนี่ยถ้าเป็นภาพไพ่เนี่ย คุณได้ไพ่ใบนี้ ไม้สี่ ไม้สี่ก็แปลว่า คุณจะมีการติดต่อเรื่องของ คนที่เขามีความรู้สึกว่า อยากจะ แสดงความ จริงใจกับคุณ เช่นเขาอาจจะเป็นคนที่ คุณเนี่ยมีความรู้สึกผูกพัน เพราะว่า จุดที่มาสู่รังสีเนี่ย เป็นจุด พิกัดของราศีกันย์ ราศีกันย์ก็คือเรื่องของการติดต่อ ก็คือจะมีการติดต่อ เช่นอาจจะเป็น คนที่คุณมีความรู้สึกผูกพัน หรืออาจจะเป็น เพื่อนร่วมงานหรือว่าเป็นลูกค้า ที่เขาเนี่ย เคยคุยกับคุณไว้ แล้วก็สานสัมพันธ์ที่มีการพัฒนาการที่ เหมือนเขาอยากจะคบกับเรามากขึ้น อยากจะรู้จักเรามากขึ้น ถ้าเป็นภาพไพ่เนี่ย ก็เหมือนคุณได้ไพ่มหาดเล็กที่ได้ถ้วย ก็จะแปลว่า ตัวเราเนี่ย จะได้พบเจอกับมิตรภาพที่ดี ของคนที่เขา อยากจะมา ติดต่อเราอยากจะพูดคุยกับเรา คือประมาณว่า เขาเห็นความสัมพันธ์ที่มิตรภาพที่ดีของเราอ่ะ เหมือนเราเป็นคนมีจิตใจดี มีความจริงใจ ที่แบบ อยากจะให้ คนที่ เราคุยด้วยเนี่ย เขาแบบเข้าใจว่า เราเนี่ยเป็นคนที่ ไม่ได้มาหลอกลวงหรือว่า เป็นคนที่ต้องการคนที่จะคบ แบบ เหมือนแบบแสดงความบริสุทธิ์ใจ คราวนี้เนี่ย คนที่จะมาคุยกับคุณเนี่ยเขาก็จะเห็นว่า คุณมีคุณสมบัติข้อนี้เขามองคุณออกไง เขามองคุณออกเพราะว่าเขาผูกพันกับคุณ เพราะว่า มีจุดเจ้าชะตาโหนดนี่ก็คือความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์กับคนที่เราสนิทคุ้นเคย เช่น อาจารย์ลูกศิษย์ลูกค้า เจ้านายเรา คนที่เราเจอหน้าบ่อยๆเช่นเหมือนบัดดี้เพื่อนกินเพื่อนตายเพื่อนร่วมงานลูกค้าเราแบบนี้ก็ได้ คนที่เราเจอหน้าบ่อยๆ คนที่เรารู้สึกว่า มีอะไรก็นึกถึงเขาเป็นอันดับแรก หรือผูกพันกับเขา คือจุดเจ้าตาโหนดเนี่ยถ้าเป็นภาพไพ่ ก็เหมือนคุณได้ไพ่ตัวนี้ครับ ถ้วยสอง ถ้วยสองก็คือมิตรภาพที่ดี การเริ่มต้นของมิตรภาพของความสัมพันธ์ที่ดี ระหว่างคนสองคน คนที่ผูกพัน คนที่ แบบประมาณว่า มีความสัมพันธ์ใกล้ชิด เหมือนประมาณว่า คนที่เขาอยากจะคุยกับคุณเนี่ย เขาอยากจะรู้จักคุณมากขึ้น เขาอยากจะหยิบยื่นโอกาสดีๆให้กับคุณ เพียงแต่ว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ขี้อาย เพราะว่ามีดาวเนปจูนอยู่ ดาวเนปจูนในที่นี้เนี่ย แปลว่า ความไม่มั่นใจความหลอกลวง ความคลุมเครือ แล้วก็แปลว่าหมอกควันแก๊สสภาวะที่ไม่ชัดเจน ถ้าเป็นภาพไพ่เนี่ยก็คือคุณได้ไพ่เมจิเชียน ประมาณว่า เขาก็กลัวว่า ถ้าเขาเนี่ยแสดงความ รักความผูกพันกับคุณ คุณอาจจะแบบว่า ไม่สนใจเขาเราอาจจะมีความรู้สึกว่า กลัวว่าเขาเนี่ยจะไม่จริงใจกับเราเขาอาจจะรู้สึกว่า คุณกลัวว่าเขามาหลอกคุณแบบนี้ก็ได้ เพราะว่าดาวเนปจูนเนี่ยเขาอยู่ใกล้กับจุดเจ้าตาโหนดในโค้งปี ความหมายก็คือว่า ความสัมพันธ์ที่แบบว่าไม่ชัดเจน คุณจะมีความรู้สึกว่า เราก็ไม่แน่ใจว่า คนที่เขาเนี่ยอยากจะมาคุยกับเราเนี่ยณช่วงนั้นเนี่ย เขาเนี่ย ต้องการคบกับเราจริงจัง หรือแค่ เป็นลักษณะที่แบบ เรียกว่าไง ความใกล้ชิดแล้วก็ผูกพันแล้วก็หายไป คุณเองก็มีความรู้สึกว่าไม่ค่อยมั่นใจ แต่ว่า คุณโชคดีเพราะว่า คุณมีจุดเจ้าตาเนี่ย Ascendant ตัว Ascendant เนี่ย แปลว่า สิ่งแวดล้อมที่บ้าน สิ่งแวดล้อมที่ทำงาน ญาติสนิท คนที่เรารัก คนที่เรารักก็หมายถึง ลูกหลาน สามีภรรยา ญาติสนิท คนที่มาชอบคุณแบบนี้ได้หมด ทีนี้จุดเจ้าตา Ascendant เนี่ย ค่าองศาเนี่ยเขาอยู่พิกัด ของตัวนี้ ของราศีพฤศจิก จุดเจ้าตา Ascendant เนี่ยถ้าเป็นภาพไพ่ก็เหมือนคุณได้ไพ่ เหรียญสอง เหรียญสองเนี่ยแปลว่า คุณจะได้รับผลประโยชน์ จาก สิ่งที่อยู่รอบนอกอยู่ ข้างๆตัวคุณคนที่เขามาติดต่อคุณ คุณมีโอกาสที่คุณจะได้ความรัก มิตรภาพที่มีคนหยิบยื่นให้คุณ คุณจะได้ความพึงพอใจ เพราะว่าจุดเจ้าตา Ascendant เนี่ยอย่างที่บอกว่า เขาอยู่ค่าองศาของราศี พฤศจิก พฤศจิกเนี่ยก็คือดาวอังคารก็คือกิจกรรมที่ ตัวเราเนี่ย จะต้องแบบประมาณว่าต้องทำ ไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงเหตุการณ์ลักษณะ เช่นนี้ ที่เราจะต้องเผชิญได้ ทีนี้ ดาวอังคารในราศีพฤศจิก ถ้าเป็นภาพไพ่เนี่ย ก็คือ เหมือนคุณได้ไพ่ตัวนี้ The Empress แปลว่า ไพ่จักรพรรดินีก็แปลว่า คุณจะได้ของที่คุณถูกใจ ของที่คุณถูกใจเป็นความรักที่ดี เป็นมิตรภาพที่ดี มิตรภาพที่ดีที่จะหยิบยื่นให้กับตัวของคุณ ซึ่ง คุณอาจจะไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้ เหมือนประมาณว่าเรารับรู้ ว่าคนเนี่ยที่เขามาคุยกับคุณเนี่ย เขาเนี่ยชอบคุณเขาแอบชอบคุณ แต่เขาเนี่ยก็อาจจะแบบไม่กล้าพูดตรงๆ เขาอาจจะอ้อมค้อม หรือเขาอาจจะแบบ กลัวว่าพูดไปแล้วคุณจะแบบปฏิเสธเขา เขาก็เลยอาจจะแบบว่า ประมาณว่า ถามนู่นถามนี่ คือประมาณว่าอยากคุยกับเราอะ อยากคุยกับเรา คุยกับเราแล้วมีความสุข เพราะว่าจุดเจ้าตา Ascendant เนี่ย ก็คืออยู่ในเรือนชะตาที่4ซึ่งเรือนชะตาที่4จะแปลว่า ความเป็นบ้านความเป็นครอบครัว เรือนชะตาที่ 4 ก็คือราศีกรกฎ ถ้าเป็นภาพไพ่ก็เหมือนคุณได้ไพ่หมาย7แปลว่าคุณจะได้ของที่คุณถูกใจ เพราะว่าราศีกรกฎก็คือราศีของความเป็นแม่ การสร้างครอบครัว คือประมาณว่า คนที่เขาจะมาคุยกับคุณเนี่ย เขาอยากจะสร้างครอบครัวกับคุณ เขาอยากจะแบบประมาณว่า ไม่อยากจะไปคุยกับคนอื่นอีกแล้ว เขาอยากจะแบบคุยกับคุณเป็นคนสุดท้าย เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย ตัวของเราเนี่ย เขารู้ว่าคุณเสียเวลามามากแล้ว กับสิ่งที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป คือเก็บความทรงจำอะไรที่แบบดีๆเนี่ยได้น้อยมาก ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องที่แบบค่อนข้างเลวร้าย หรือค่อนข้างที่จะแบบทำให้เรามีความรู้สึกว่าเจอเรื่องที่มันไม่อยากจะเจอ เป็นความทรงจำที่เหมือนเป็นแผลบางอย่างที่อยู่ในความรู้สึกของคุณด้วย ซึ่งบางครั้งคุณก็อยากสร้างครอบครัวดีๆนะ คราวนี้เนี่ย จุดที่มาสู่รังสีเนี่ยมาเจอจุดเมษ จุดเมษเนี่ยแปลว่าการเกิด ถ้าเป็นภาพไพ่ก็เหมือนคุณได้ไพ่แฮงแมน แปลว่าคุณคิดทบทวนในสิ่งที่คุณผ่านมา ว่าการที่เราคบกับคนบางคนที่ผ่านมาเนี่ย มันทำให้เราได้แง่คิด ทำให้เราได้ประสบการณ์ที่เลวร้าย บางอย่างที่เรามีความรู้สึกว่ามันเกิดขึ้นกับเรา เพราะว่าจุดเมษเนี่ยอยู่ในเรือนชะตาที่ 5 เรือนชะตาที่ 5 เนี่ยก็เสมือนตัวเราก็คืออาทิตย์ อาทิตย์ก็คือตัวเรา แล้วก็แปลว่าผู้ชาย แปลว่าสามี แปลว่าพ่อได้ คืออาทิตย์ก็คือตัวเรา คราวนี้เนี่ยไฮไลท์มันก็อยู่ตรงนี้ว่ามีดาวยูเรนัสอยู่ด้วย ดาวยูเรนัสก็จะแปลว่าสิ่งที่เกิดขึ้นแบบฉับพลัน ไม่ได้คาดคิดคาดฝัน ถ้าเป็นภาพไพ่ก็เหมือนคุณได้ไพ่เดท แปลว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงของคุณที่เกิดขึ้น การติดต่อครั้งนี้กับคนที่คุณมีโอกาสได้พบเจอเนี่ย จะเป็นการติดต่อ เช่นผ่านทางโลกออนไลน์ Facebook LINE โปรแกรมหาคู่ หรือเขาอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ เป็นสิ่งที่คุณไม่ได้คาดคิดคาดฝัน คุณไม่ได้คาดคิดว่าคุณจะเจอคนประเภทนี้ บางคนอาจจะไม่ได้เล่นโลกโซเชียล ไม่ได้เล่น Facebook ไม่ได้เล่นโปรแกรมหาคู่ คุณอาจจะไปเจอกับคนที่คุณเองเนี่ยไม่ได้คาดคิด เช่น คุณไปประชุม คุณไปสัมมนา หรือคุณไปติดต่อทางงานหรือธุระใดๆก็แล้วแต่ คนที่เขามาคุยกับคุณ เขาก็จะแบบมีความรู้สึกสนใจคุณ แอบชอบคุณ โดยที่ว่าคุณก็ไม่ได้คาดคิดคาดฝัน เพราะดาวยูเรนัสเนี่ยแปลว่า สิ่งที่ไม่ได้คาดคิด ไม่ได้คาดฝัน จะเกิดขึ้นแบบฉับพลัน โดยที่ว่า เหมือนมาทำให้จิตใจของเราเนี่ยหวั่นไหว เพราะว่า ดาววงนอกที่โคจรอยู่ นะ เรือนชะตาที่5เนี่ย มีจุดเจ้าตาจันทร์ จันทร์แปลว่าอารมณ์ผู้หญิงในบ้านของที่ถูกใจ ถ้าเป็นภาพไพ่ ก็จะเปรียบเหมือนคุณได้ไพ่ตัวนี้ The World แปลว่า คุณจะได้พบเจอกับ ของที่คุณถูกใจ โชคใหญ่ๆที่จะเข้ามาหาคุณ เพราะว่าจุดเจ้าตาจันทร์ ค่าองศาก็อยู่พิกัดของราศีตุล ราศีตุลก็คือดาวศุกร์ ดาวศุกร์ก็จะแปลว่าเรื่องของความรัก มิตรภาพที่ดี ถ้าเป็นภาพไพ่ ดาวศุกร์ก็เหมือนคุณได้ไพ่กงล้อแห่งโชค จุดนี้ก็จะแปลว่า คุณจะมีความรักดีๆที่เข้ามาหาเรา การติดต่อที่ทำให้เราเนี่ย ประมาณว่า ถูกใจ พึงพอใจ กับ คนที่เราคบ คนที่จะอยากจะมาคุยกับเรา ลึกๆแล้วเนี่ยตัวเราเองก็ ค่อนข้างพึงพอใจ นะ และก็อีกอย่างหนึ่ง มาเจอกับจุดเจ้าชะตาจันทร์ จันทร์กับอาทิตย์ อาทิตย์ตัวนี้ก็หมายถึงตัวเราสามีพ่อผู้ชายก็คือตัวเรานะ ถ้าเป็นภาพไพ่คุณได้ไพ่ตัวนี้เหรียญ7แปลว่า ตัวเราจะพบกับโชคดีๆเรื่องของความรัก คือความรักดีๆที่เกิดขึ้น เพราะว่า จุดเจ้าตาอาทิตย์ก็มาอยู่ใกล้จุดเจ้าตาจันทร์ จุดเจ้าตาจันทร์ถ้าเป็นภาพไพ่ก็เหมือนคุณได้ไพ่ตัวนี้ ไม้หก ไม้หกก็จะแปลว่า สิ่งที่เราพึงพอใจ กับการที่เราได้รับ คือประมาณว่า จุดเจ้าตาจันทร์ก็เหมือนแม่ อาทิตย์ก็เหมือนพ่อ เหมือนพ่อกับแม่มาเจอกัน ก็คือเราจะได้พบเจอกับ ความรักดีๆ มิตรภาพดีๆที่เราจะได้เจอ เพราะว่า จุดเจ้าตาอาทิตย์กับจุดเจ้าตาจันทร์ดาววงนอกที่โคจรอยู่เนี่ย มี ดาวตัวนี้ ดาวทิพย์คิวบิโด ดาวทิพย์คิวบิโดเนี่ย ถ้าเป็นภาพไพ่ก็เหมือนคุณได้ไพ่ราชินีพระจันทร์ แปลว่า คุณจะได้พบเจอกับความรักดีๆ ที่ต้องการ การสร้างครอบครัวการอยู่ร่วมกัน คือประมาณว่า ตัวของเราเนี่ย เราจะได้พบเจอกับความรักที่จริงใจ ไม่ได้มาหลอกลวง เขาก็อยากจะ คบอยากจะคุยกับเราดีๆมิตรภาพดีๆที่จะเกิดขึ้น ทีนี้เนี่ย ถ้าสรุปเนี่ย ก็คือว่า คือ สรุปสมการตัวนี้แน่นะ จุดเมษส่วนรังสีกับจุดเจ้าตาทิศก็คือพบเจอความรักมิตรภาพที่ดีๆคือคุณได้ไพ่ตัวนี้ ถ้วยสาม ถ้วยสามเนี่ยคุณได้รับอิทธิพลของดาวพลูโต พลูโตก็คือการพัฒนาการที่ดี คือประมาณว่าความรักมิตรภาพที่จะเกิดขึ้นเนี่ย จะเป็นการพัฒนาต่อยอดเช่น ก็จะเป็นลูกค้า อาจจะเป็น คนที่คุณเคยคุยไว้ก่อนหน้านี้ แล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยก็จะมีความเรียกว่า ความเคลื่อนไหวของเขาที่จะมาติดต่อกับเราทำให้เราพึงพอใจ ซึ่ง จุดนี้เนี่ย คือคุณได้โอกาสดีๆแน่เพราะว่าอยู่ในเรือนชะตาที่2ดาวพลูโต เรือนชะตาที่2ก็คือราศีพฤษภ ถ้าเป็นภาพไพ่ ในที่นี้ก็คือคุณได้ไพ่ ราชินีที่ได้ดาบ ราศีพฤษภก็คือเรื่องดาวศุกร์ แปลว่าคุณจะได้ความรักที่ดีที่มีคนหยิบยื่นให้ จะเป็นเรื่องของ การพัฒนาการที่ต่อยอดทำให้คุณเนี่ยพบเจอกับ ประมาณว่าเหมือนทุ่งกว้างลาเวนเดอร์ ที่เป็นดอกไม้ที่มันผลิบาน โอกาสดีๆที่คุณจะแบบ มีความสัมพันธ์กับ คนที่คุณมีความรู้สึกว่าเขาสามารถที่จะแบบดึงคุณขึ้นมาจากสิ่งที่มันแย่ๆ เพราะว่าตัวนี้ อิทธิพลของดาวเสาร์ในที่นี้คุณได้ไพ่ ดาบ9ก็คือประมาณว่า สิ่งที่มันแย่ๆที่ผ่านมาในอดีตที่คุณเจอเนี่ย คนคนนี้เขาจะทำให้คุณเนี่ย อาจจะ ลืมเหตุการณ์ที่มันแย่ๆแย่ๆได้คือประมาณว่า ลบภาพที่มันแบบเป็นฝันร้ายของคุณเนี่ยเขาดึงคุณขึ้นมาจาก หลุมที่มันแบบกบคุณอยู่ที่ผ่านมาทำให้คุณไม่เห็นแสงเดือนแสงตะวันอะไรเลย ในเรื่องของ ความรักมิตรภาพดีๆที่เราเนี่ยอยากจะตามหา แต่ว่าเราไม่เคยได้พบเจอ เราไม่เคย มีคนที่ดีๆที่จะมาหยิบยื่นให้กับตัวคุณ แต่ ช่วงนี้มันคือโอกาสแล้ว ที่คุณเนี่ยจะได้มิตรภาพดีๆเพราะว่า อิทธิพลของดาวพฤหัสที่อยู่ในเรือนชะตาที่3ถ้าเป็นภาพไพ่คุณได้ไพ่ตัวนี้ ดาบ6แปลว่า คุณจะได้พบเจอกับ สิ่งที่ทำให้คุณถูกใจ มิตรภาพของความรัก ความสุข ที่มีคนหยิบยื่นให้กับคุณ และ ที่สำคัญนะ คุณได้ดาวศุกร์ที่อยู่ใกล้กับดาวพฤหัส ก็คือดาวศุกร์อยู่ใกล้กับดาวพฤหัส แปลว่าการมีโชคในด้านความรัก ถ้าเป็นภาพไพ่ก็จะแปลว่าคุณได้ไพ่มหาดเล็กที่ได้เหรียญ ความรักดีๆ ก็จะเกิดขึ้นกับคุณ ทำให้คุณเนี่ยได้พบเจอแบบ สิ่งที่ตัวเราเนี่ยต้องการเราค้นหาอยู่ ก็คือจะมีโอกาสที่ความรักความสัมพันธ์มิตรภาพดีๆเนี่ย ที่จะเกิดขึ้นกับคุณเนี่ยจะเกิดขึ้นกับคุณได้อย่างแน่นอนนะ เพราะว่าทั้งหมดที่ผมอ่านมาเนี่ย ผมก็อ่านจากวงโคจรที่ดวงดาวอยู่นะ คือใช้หลักการของดวงดาวแล้วก็อิทธิพลของดวงยูเรเนียนและเรือนชะตานะ ก็ทั้งหมดเนี่ยที่ผมพูดมา สำหรับ เกิดขึ้นกับคุณแน่นอน โอกาสดีๆเข้ามาหาคุณละนะสำหรับคลิปนี้ถ้าใครที่ชื่นชอบ ก็โปรด กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นแรงผลักดันทำให้ผมเห็นว่า มีคนชอบดูคลิปนี้ ผมจะได้ขยันแล้วก็ตั้งใจผลิตคลิปดีๆออกมา เพื่อให้ทุกคนได้ดูแบบฟรีๆนะครับ และก็ยังไงก็กดติดตามช่อง Uranian Scarlet ด้วยเป็นช่องน้องใหม่ ที่ ตั้งใจที่จะทำออกมา เพื่อให้ทุกคนได้รับความรักมิตรภาพดีๆ สุดท้ายนี้ขอให้พลังดีๆสถิตอยู่กับทุกๆคน ขอให้ทุกคนพบเจอกับความสำเร็จ บ๊ายบาย สวัสดีครับ